สวัสดีครับ Twelve Million Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับ การแข่งขันกรีฑานะครับ ร้อยเมตรชายนะครับ คะแนนสถิติอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ น้องภูริพลบุญสอนนะครับ อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ วันนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับ หยิบลำดับที่สองทำเหรียญเงินให้ทัพนักกีฬาไทยนะครับ ตั้งแต่รอบแรกรอบสองจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ น้องบิวก็อยู่ฮีทเดียวกันกับ ไม่ต้องใช้ภาพช้าก็ชัดเจนนะครับ น้องบิวอายุ สิบเจ็ด ปีก็หยิบเหรียญเงินให้กับทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ที่ประเทศจีนนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับ น้องบิวนะครับก็จะลงแข่งขัน สองร้อย เมตรชายนะครับ เป็นระยะที่เขาถนัดนะครับ น้องบิวนี่จะถนัดที่ สองร้อย เมตรชายนะครับ ลำดับที่สามเป็นมาเลเซียนะครับ มาเลเซียก็อายุห่างจากบิว สอง ปีนะครับ นักวิ่งจีนอายุ สามสิบ ปี ถ้าชมนะครับ พรุ่งนี้ครับวันที่สอง น้องบิวจะลงแข่งขัน สองร้อย เมตรนะครับ เชียร์น้องเป็นกำลังใจน้องด้วยนะครับ ให้ลุ้นเหรียญทองให้จะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมกันนะครับ มาดูสถิติครับ ยังไม่ยังไม่ออกมานะครับ รอดูว่าน้องเขาจะทำสถิติได้ดีหรือไม่นะครับ ขอให้ได้ต่ำกว่า สิบ วินะครับ ภาพช้านะครับ ภาพมุมบนนะครับ ก็ดูว่าเขากำลังไปได้อีกนะครับ ของเรามีโอกาสที่จะได้แชมป์นะครับ เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่นะครับ จีนก็อายุ สามสิบ ไปแล้วนะครับ ดูการออกตัวของเขาครับก็ใส่เต็มที่นะครับของจีน เราก็เต็มที่ทุกคนก็เต็มที่กันหมดนะครับ มาชมพรุ่งนี้วันที่สองนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจระยะ สองร้อย เมตรนะครับ ให้ทัพนักกีฬาไทยได้เหรียญทองนะครับ สถิติออกมาแล้วนะครับ สิบจุดศูนย์สอง วินาทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ